สวัสดีครับข้างหน้าผมตอนนี้นะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้า บางกะปินะครับซึ่งเป็นสถานีที่แปดของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับซึ่งมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ และข้างนี้นะครับก็จะเป็นสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับซึ่งจากถนนลาดพร้าวไปถนนเสรีไทยนะครับกำลังมีการอ่ารื้อครับ รื้อย้ายนะครับและก็ปรับปรุง และก็ตรงกลางก็จะทำเป็นแนว เสารถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวรอชมกันว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะครับแต่นี้กำลังมีการ รื้อย้ายอยู่นะครับ ข้างๆก็จะมีแบรีเออร์ติดตั้งอยู่นะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้เส้นทางนะครับแล้วก็มีการใช้สแลนและกลุ่มนะครับเพื่อการเศษวัสดุก่อสร้างตกหล่นลงมาใส่รถผู้ใช้ทางนะครับ ซึ่งด้านบนสะพานนะครับก็ปิดการจราจรเรียบร้อยแล้วครับไม่มีรถ ใช้บริการแล้วนะครับ ซึ่งสะพานนี้จะข้ามสองแยกนะครับนี่คือแยกแรกที่ตรงไปแฮปปี้แลนด์แล้วก็แยกหน้าที่เลี้ยวไปแยกลำสาลีนะครับ เนี่ยครับเขา กลุ่มการเกเรตวัสดุก่อสร้างตกหล่นนะครับ เนี่ยครับ ครับสำหรับวันนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แถมท้ายนิดหน่อยนะครับนี่คือสะพานข้ามไปเดอะมอลล์บางกะปินะครับเงียบมากเลยครับห้างก็ปิดนะครับ ฝั่งหน้าก็ ไปเสรีไทยนะครับ เนี่ยครับ เงียบมากเลยครับ บรรยากาศเงียบกริบเลยนะครับ เนี่ยครับ เดอะมอลล์ครับ ห้างร้านค้าปิดนะครับ เงียบ ทุกคนก็ขาดรายได้นะครับไม่มีเปิดบ้างเล็กน้อยนะครับ แฮปปี้แลนด์สตรีทนะครับก็เงียบ คนน้อยครับ มีแก๊ปครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ